สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ มาเบิ่งงัวแม่สาวตัวนี้ครับถ่ายสูงร้อยสี่สิบสองครับ เพิ่งสมไม่ขึ้นไปได้เจ็ดมือครับ เพิ่งผสมให้เทื่อแรกครับพี่น้องครับ เมื่อนี้บ่าวตึงมีโปรโมชั่นครับพี่น้องครับ ในราคาสามหมื่นเก้านี่ประกันทองให้ครับ ให้พี่น้องฝากบ่าวตึงไว้นี่นะครับ สมจนติดจนท้องบ่าวตึงจึงจะส่งงัวให้ครับพี่น้องครับในราคาสามหมื่นเก้าครับ ในระยะสามร้อยโลบ่าวตึงจัดส่งให้ฟรีครับตัวนี้ครับโปรโมชั่นสุดๆครับ สมแล้วก็ไว้กับบ่าวตึงก่อนครับพี่น้องสามารถโอนเงินมาจองได้ครับ จองบ่าวตึงไว้ห้าพันครับพี่น้องครับบ่าวตึงก็จะเลี้ยงงัวให้ครับ บ่าวตึงตัวทองรับประกันทองแล้วจึงจะนำงัวไปจัดส่งพี่น้องครับในราคาสามหมื่นเก้าครับ กสิเหลืออยู่ สามหมื่นสี่พันครับพี่น้องครับ จ่ายหน้าคอกสามหมื่นสี่พันครับมือจัดส่งงัวครับ พี่น้องโอนมาบัตรจำบ่าวตึงไว้ก่อนครับห้าพันครับ งัวสม ตัวทองเรียบร้อยครับจึงจะนำงัวไปส่งพี่น้องครับ เดี๋ยวพี่น้องซื้อไปอาจสิ สมบติดแน่สมยากแน่ พี่น้องอาจสิเสี่ยงครับพี่น้องครับก็เลยบ่าวตึงมีโปรโมชั่นนะครับ ในราคาสามหมื่นเก้าครับ ตรวจทองเรียบร้อยประกันทองบ่าวตึงจะสีน้ำงัวไปส่งครับ อันนี้บ่าวตึงเลี้ยงไว้ทาพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ในราคาสามหมื่นเก้าครับ สามร้อยโลนี่จัดส่งฟรีเลยครับโปรโมชั่นครับสำหรับตัวนี้ครับ สนใจโทรหาบ่าวตึงเลยครับ จ่ายหน้าข้ออีกสามหมื่นสี่พันครับ จากราคาสามหมื่นเก้าครับมัดจำบ่าวตึงไว้หาพันเด้อครับเด้อตัวนี้ครับบ่าวตึงก็จะเลี้ยงไว้ให้ครับ เลี้ยงไว้ให้ดูแลให้ครับ ให้มั่นใจเพิ่นท้องนะครับตัวท้องเรียบร้อยจังจีจัดส่งงัวให้พี่น้อง เอฟ ซี ครับ สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดซื้อไปย่านบ่ท้องครับพี่น้องครับย่านสมบ่ติดแน่ย่านบ่ท้องแน่ครับ เป็นงัวสาวครับ ถ่ายสูงร้อยสี่สิบสองครับลำโตยาวๆครับแม่นี่ครับ สนใจโทรมาเด้อครับเด้อสามหมื่นเก้าครับประกันทองให้ครับ เลี้ยงให้จนกว่าจะท้องครับพี่น้องครับ ในราคาสามหมื่นเก้าครับส่งฟรีอีกครับ บ่เกินสามร้อยโลครับโปรโมชั่นครับส่งฟรีให้เลยครับ เฉพาะโตนี้ครับพี่น้องครับโอนมาจำก็เบาตึงไว้เลยครับห้าพันครับใครสนใจครับ มือรับงวดจ่ายอีกสามหมื่นสี่ครับพี่น้องครับ ร่วมกันก็จะเป็นสามหมื่นเก้าครับ สนใจโทรมาเด้อครับเด้อใครสนใจครับ เลี้ยงให้ผสมให้ครับสมกับพอไม่ขึ้นนี่แหละครับ ตัวทองผ่านเรียบร้อยประกันทองบ่าวตึงจังสิจัดส่งงัวให้พี่น้อง เอฟ ซี ครับตอนนี้บ่าวตึงเลี้ยงไว้ถาก่อนครับ งัวหูหูครับเชื่องๆเลยครับโบกขาใหญ่ๆครับ เป็นงัวฮินดูบาซินครับพี่น้องครับ ถ้าญาติว่าเป็นสายบอยอุบลพุ่นละครับ ข้อไล่ทองด่างครับพี่น้องครับแต่ว่าลำโตดี นาโนครับ หูกายปากเจ๊กน้อยครับ เป็นงัวลำโตยาวครับโค้งสร้างดีครับพี่น้องครับ เล็บดีคอขาดีครับ เดี๋ยวเราตึงดูแลให้ครับพี่น้องครับ สามารถโอนจับจองเป็นเจ้าของได้ครับ ในราคาประกันทองครับสามหมื่นเก้าครับเลี้ยงให้อีกครับพี่น้องครับ โอ้ยโปรโมชั่นนี้น่าสนใจแห้งครับ พี่น้องก็สิได้งัวทองไปในราคาสามหมื่นเก้าครับ ส่งฟรีอีกสามร้อยโลครับพี่น้องครับตัวนี้ครับโปรโมชั่นสุดๆเลยครับ เฉพาะตัวนี้นะครับเด้อเฉพาะตัวนี้ครับ ตัวอื่นจังว่ากันอีกที่หนึ่งครับ เป็นช่วงลดแลกแจกแถมครับพี่น้องครับ อุ้ยครับเงาหางโค่นหางครับ ใครอยากได้ของถือครับทองอีกตั้งหากครับสนใจครับจับจองได้ครับ มัดจำหาพันครับตัวนี้ครับ ตัวทองเรียบร้อยประกันทองบ่าวตึงจังจะจัดส่งงัวให้ครับพี่น้องครับ ในราคาสามหมื่นเก้าครับ เมื่อรับงัวใจอีกสามหมื่นสี่ครับพี่น้องครับ มัดจำหาพันครับ รวมทั้งหมดสิเป็นสามหมื่นเก้าครับ สามร้อยโลแรกบ่าวตึงจัดส่งให้ฟรีครับโปรโมชั่นสุดๆครับ จมูกสีดำครับเลนกล้องครับพี่น้องครับเลนกล้องครับ อ่านโหนกเลยครับ สาวครับงัวสาวครับ จังไดก็ต้องติดครับพี่น้องครับเพราะว่าบ่าวตึงมั่นใจครับ อยู่กับบ่าวตึงต้องติดแน่นอนครับ สมพอไม่ขึ้นแฮะครับพึ่งได้รอบนึงครับ พึ่งได้เจ็ดมือครับพี่น้องครับ สมครั้งแรกได้เจ็ดมือครับ สามหมื่นเก้าครับประกันทองครับเลี้ยงให้อย่างดีครับ มือจัดทรงจังสีเก็บเงินอีกครับที่หนึ่งครับ ให้พี่น้องมาจำกับบ่าวตึงไว้ก่อนครับหาพันครับเลี้ยงงัวให้ครับ เลี้ยงให้จนท้องพุ่นแล้วครับพี่น้องครับจังสีจัดทรงงัวครับ ไปเห็นคลิปนี้แล้วครับติดต่อสอบถามกับบ่าวตึงเข้ามาได้ครับ หรือไผอยากเอาไปเลี้ยงเองครับ เอาไปรุ่นเองครับในราคาสามหมื่นห้าครับ สามหมื่นห้านี่บ่ประกันท้องครับเอาไปเลี้ยงเองเลยครับสามหมื่นห้าครับ ใครสนใจโปรโมชั่นได้ครับโทรมาหาบ่าวตึงได้ครับสำหรับงวดตัวนี้ครับ แอดไลน์แอดเบอร์เข้ามาครับพี่น้องครับ สุดท้ายนี้บ่าวตึงขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อครับเด้อพบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม